อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาในเกมโปรดปรานเกมลูกรักนะคะ ทุกคนมาในเกมปาร์ตี้สุดร้อนแรงนะเกมนี้ช่างเข้ากับสงกรานต์จริงๆนะทุกคนมาในทุน 100,000 บาท โอเคป่ะใครที่ขอทุนเยอะๆมานะทุกคนวันนี้มาจัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ 100,000 บาท โอเค ใครขอดีเจมาดีเจจัดให้ครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยที่ bet 100 บาท ให้มันสมกับที่เราพกทุนมา 100,000 บาททุกคน <laughs> โอเคปะดอกแรกก็มาเลยใช่ปะเป็นไงดอกแรกอะใครเล่นเกมนี้แล้วนึกถึงสงกรานต์ไว้รอเลยนะทุกคนปีนี้ร้อนมาก สงกรานต์ไปเที่ยวที่ไหนกันก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะทุกคนสวยครับ หมุนเดียวจ้ะ อันนี้หมุนเดียว หมุนเดียวเลยแตกไปแล้ว 4,600 โอ้โหแม่ปัง ปังนะ หมุนเดียวเท่านั้น อันนี้ใครรีมาตอนกลางๆก็คือว่านี่ไม่ได้กำไรนะ อันนี้ทุนนะ100,000นะ เอาทุนมา100,000นะ ยังไม่กำไรเยอะขนาดนั้นนะสวยครับ โอ้โห scatter free game มาแล้ว โบนัสเกมมาละ ก่อนอื่นเลยนะคะป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ แต่ใครที่อยากจะลองเล่นลองปั่นดูนะทุกคน ตามป๊อปคอร์นได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ป๊อปคอร์นแปะไว้ให้แล้วนะ ตามป๊อปคอร์นได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับใครอยากขอเกมอะไรนะ ขอเข้ามาได้เลยนะ ทุกคนเล่นให้ดูทุกเกมทุกคนเลย เอาโบนัสไม่แตกหรอ ถามจริง เมื่อกี้มัวแต่พูด โบนัสไม่แตกหรอ โอ้โหแม่ เกินปุย เข้าก็เข้ายากให้แค่ครั้งเดียวแล้วยังไม่แตก <laughs> เนาะสวยครับ อีกนิดเดียวก็จะโบนัสเกมแล้ว สวย โอเค 5,200 ทุกคนอยากเล่นเบ็ดแพงๆปะ ไหนๆเราก็มีทุนละ เราไปกันที่เบ็ด500เลยดีกว่า ขอจุกๆทีแม่ ขอจุกๆ โอ้โห ดอกนี้ 10,000 ครับ เป็นไง เป็นไง จุกปะ จุกปะ ถามจริง อ่ะ 10,500 ไปเลยกันเลยดีกว่านะครับ ไปปังมากนะ บางทีอ่ะ เข้าใจปะ บางทีนะทุกคน เพราะว่าอะไร เวลาไม่แตกก็คือไม่แตก อ่ะ ยังไงดีแม่ ยังไงดี โบนัสเกมอ่ะ ไม่แตกอ่ะ รอบเมื่อกี้ มัวแต่พูด โอ้สวย โอ้โห 13,000 ครับ สวยมาก โอ้โห โบนัสเกมไม่ถึงอีกแล้ว แตกไปอีกแล้ว 18,000 นะทุกคน เบ็ด500ก็ปังนะว่าไม่ได้ สุดๆเลยแหละ ใครอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่เกมอะไร คอมเมนต์ได้นะ ป๊อปคอร์นเล่นให้ดูทุกคนเลย ตามใจทุกคนนี้เล่นตามคำขอเลยจริงๆนะครับ เล่นตามคำขอเลย อยากได้ทุนน้อยทุนเยอะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เกมสาวช่ำเลยดีกว่า เป็นไง 5 นาทีแตกไปเท่าไหร่ละ เพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆ โอ้โหแม่ เบ็ดพันน่ะปังนะ จะปังไหม จะปังไหม สวยครับ โบนัสเกมทีเถอะ ไม่มาสักที มาทีเดียวไม่แตก ดอกนี้แหละ ต้องมาละ 25,000 เนี่ย ทุกคนมันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึงโบนัสเกมอ่ะ โอ้โห พระเจ้า เจ้าช่วย อันนี้กดเอง อ่ะ ต้องมาแล้วแหละ อันนี้ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วไหม เบ็ดเยอะแล้วมันไม่เต็มหลอดง่ายเนาะทุกคน อ่ะ ได้สีเหลืองด้วยทีเนี้ย อ่ะ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห 20,000 เนี่ย ก็ยังไม่มานะ สรุปไม่เข้า โบนัสเกมไม่มา โอ้โห แม่ โบนัสเกมเข้ายากจริงนะเกมเนี้ย สวย ต้องเต็มแล้วแหละดอกเนี้ย โบนัสเกมต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ไปต่อครับ เต็มไหมเต็มไหม เต็มไหมทุกคนโอ้64ไม่ถึง65โอ้โหทุกคน โอ้ เชงอะ เชงจริงเลยโอ้โหทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมอะหลอดมันอะไม่เต็มหลอดอะ ใจร้ายใจดำมากนะ รอให้เข้าโบนัสเกมอยู่นะ อ่ะ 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 <laughs> 62ทุกคนมันไม่ถึง65สักทีอะถามจริง ถามจริงแค่นิดเดียวเองนะแต่ละทีน่ะโอ้โหแม่ โบนัสเกมเข้าทีเดียวแล้วไม่แตก จะร้องไห้ ให้โอกาสนะให้โอกาสใครที่อยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูนะทุกคนคอมเมนต์ได้นะเล่นให้ดูทุกเกมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ป๊อปคอร์นด้วยนะทุกคนวันนี้ก็มาในทุนเยอะๆให้ดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเกมหน้าเราไปกันที่ทุนน้อยๆเลยดีกว่า <laughs> เนี่ยทุกคนโบนัสเกมอ่ะดูดิลุ้นมาตั้งแต่แรกๆเลยมันยังไม่เข้าอ่ะ เนี่ย โบนัสเกมไม่แตกนะทุกคนเอาจริงที่แตกมาคือแตกนอกล้วนๆเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้เราป๊อปคอร์นลงคลิปช่วงเย็นๆทุกวันวันละ 2-3 คลิปนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีค่ะ